แมนยูเอาเงินไปซื้อเซสโก้ฮอยลุนคิดใหม่ วงในลูกหนังวิเคราะห์ดีลร้อนเมื่อฮอยลุนจ่อยย้ายซบมิลานแล้ว สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ผมวงในลูกหนัง ขอมาอัปเดตข่าวใหญ่ที่อาจจะทำให้ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงโค้งสุดท้ายนี้สั่นสะเทือนกันหน่อยครับ มีข่าวลือหนาหูจากอิตาลีว่าราสมุสฮอยลุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กของแมนยูเตรียมอำลาโรงละครแห่งความฝัน เพื่อย้ายกลับไปค้าแข้งในเซเรียอาอีกครั้ง โดยมีปลายทางที่ชัดเจนคือเอซีมิลานฮอยลุนเปลี่ยนใจทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก่อนหน้านี้พวกเราต่างได้ยินจากปากของฮอยลุนเองมาตลอดว่าเขาต้องการอยู่กับทีมต่อไปเพื่อเรียนรู้และพัฒนาฝีเท้าในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดเพราะด้วยวัยเพียง 22 ปี เขายังมีโอกาสที่จะเติบโตได้อีกมาก แม้จะตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมในอิตาลีก็ตาม แต่ล่าสุดสื่อดังอย่างกาเซตาเดลโลสปอร์ตได้รายงานเมื่อวันที่ 7 สคที่ผ่านมาว่า หัวหอกดาวรุ่งรายนี้ได้ตอบตกลงที่จะย้ายไปร่วมทีม AC มิลานแล้ว หลังจากการเจรจาเบื้องต้นของทั้งสองฝ่ายเป็นไปในทิศทางที่ดี ผมมองว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของฮอยลุนน่าจะมาจากหลายปัจจัยครับ อาจจะเพราะฟอร์มการทำประตูที่ไม่น่าพอใจนักในฤดูกาลที่ผ่านมา 10 ประตูจาก 52 นัด หรืออาจจะมองเห็นโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอที่มากขึ้น ในลีกที่เขาคุ้นเคยอย่างเซเรียอาซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีเท้าของเขามากกว่า การต้องมานั่งสำรองหากแมนยูได้กองหน้าคนใหม่เข้ามา แมนยูเตรียมเงินจากดีลนี้ไปเสริมทัพ และนี่คือประเด็นที่น่าสนใจที่สุดครับ มีรายงานว่าผีแดงตั้งค่าตัวของฮอยลุนไว้ที่ 30 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นราคาที่น่าจะตกลงกันได้ไม่ยากสำหรับทีมอย่าง AC มิลานและแมนยูก็ไม่ต้องการปล่อยเขาออกไปแบบยืมตัว เหมือนกับดีลของมาคัสแรชฟอร์ดที่ย้ายไปบาร์เซโลนาเนื่องจากค่าเหนื่อยของฮอยลุนนั้นน้อยกว่ามาก ที่สำคัญไปกว่านั้นคือแมนยูหวังจะนำเงินจากการขายฮอยลุนไปสมทบทุนในการจ่ายค่าคว้าตัวเบนจามินเซสโกดาวยิงร่างยักษ์ของแอร์เบไลป์ซิกซึ่งเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆของสโมสรมานาน และมีรายงานข่าวล่าสุดระบุว่าไลป์ซิกได้ตกลงขายเซสโกกับแมนยูแล้วด้วย เรื่องนี้อาจเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่ารูเบน อโมริมกุนซือคนใหม่ อาจจะไม่ได้มองฮอยลุนเป็นกำลังหลักในแผนการทำทีมของเขา และพร้อมที่จะเดินหน้าล่ากองหน้าคนใหม่เข้ามาแทนที่ โดยเฉพาะในเมื่อพวกเขาต้องการกองหน้าที่มีสถิติการทำประตูที่สม่ำเสมอมากกว่านี้ เพื่อท้าชิงความสำเร็จในฤดูกาลหน้า บทสรุปที่น่าติดตาม ข่าวนี้ไม่เพียงแต่จะส่งผลกระทบต่ออนาคตของฮอยลุนเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อแผนการเสริมทัพของแมนยูด้วยเช่นกัน ถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริง เราก็คงจะเห็นเซสโกที่ถล่มประตูในสีเสื้อปีศาจแดงอย่างแน่นอน และนั่นจะทำให้แนวรุกของแมนยูแข็งแกร่งขึ้นอย่างก้าวกระโดด แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าการตัดสินใจของฮอยลุน และการเดินหน้าเสริมทัพของแมนยูในครั้งนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือไม่ มาคุยกันได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารวงการฟุตบอลแบบเจาะลึก หรืออยากผ่อนคลายด้วยเกมมันๆ ก็อย่าลืมแวะไปที่ Sexy PGTH นะครับ มีอะไรให้เลือกเพียบเลย รับรองว่าถูกใจคอบอลอย่างพวกเราแน่นอน